สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cat is Select นะครับ เหมือนเดิมครับตามที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod แต่งรถนะครับ โอเคครับไปดูวิธีการลงกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องมี ES File Explorer ก่อนนะฮะ หาโหลดได้จาก Play Store นะครับ โอเคครับ กดเข้าไปเลยครับ เหมือนเดิมครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เห็นไหมครับรถที่ผมบอกว่า รถที่ผมบอกว่าเมื่อกี้มันจะมีเมนูแต่งรถใช่ไหมครับ ที่ผมบอกเอาไว้ว่าผมจะมาสอนลงเมนูแต่งรถ ตามคำขอนะฮะ โอเคครับ คุณดาวน์โหลดไว้ตรงไหนนะครับ คุณดาวน์โหลดคุณเก็บไฟล์มาตรงไหน คุณก็เข้าไปตรงนั้นนะครับ ของผมจะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะฮะ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับเรากดเข้าไปเลยครับ กดค้างนะฮะ กดตรงนี้นะฮะ เพิ่มเติมนี้นะฮะ กดตรงนี้นะครับ กดแตกไฟล์ไปที่นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะได้ไฟล์2ไฟล์นี้ขึ้นมา เรากดเข้าไปที่ไฟล์นี้นะครับ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นไฟล์นี้นะครับ ให้คุณกดตัดนะครับ กดตัดนะครับ ตัดเลื่อนมานะครับ ตัดไปที่ ให้เรากดตัดไปที่ Android นะครับ Data เดี๋ยว Data นะครับ เราเข้าไปที่ com รัสตา
มาลองเนี่ย
จากนั้นให้กดวางนะครับ ให้กดวางเลยนะฮะ แต่ผมจะไม่วางนะครับ เพราะว่าผมวางแล้วนะฮะ
แล้วก็ยกเลิกแล้วครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ผมมาสอนวิธีการ ลง mod เมนูแต่งรถนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
หมดตัวสมมติบอกมาหนามานะ